สวัสดีสมาชิกและ FC ทุกท่านนะฮะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel แม่นๆนะฮะ อ่ะอีกหนึ่งสูตรนะครับเน้นล่างยาวมา3สูตรเลยนะครับเดี๋ยวจะไป ที่2ตัวบนให้นะฮะแต่ว่าถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ย อัดมันเยอะไปอ่ะ <laughs> กองให้หน่อยได้ไหมเดี๋ยวเรามาท้ายๆงวดนะฮะสักประมาณที่29 28 29เดี๋ยวเรามาค่อยมาฟันธงกันอีกทีนะฮะสำหรับใครที่คิดว่ามันเยอะไปที่ยังไม่มีสูตร ที่คิดว่าจะตามนะครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่เนาะแต่ถ้าใครที่อยู่ในส่วนของที่เคยติดตามแล้วก็จะมีสูตรเป็นของตัวเองนะครับ แนะนำนิดนึงนะฮะ สำหรับใครที่เข้ามานะฮะ สูตรควรจะมีนะฮะในใจสัก 1-2 สูตรนะฮะเราจะตามสูตรนั้นไปนะครับตามไปเรื่อยๆนะครับอันนี้อาจจะแนะนำแบบนี้นะครับเพราะว่าสูตรบางครั้งอะสมาชิกเขาจะขอเพิ่มเติมนะฮะ คือทุกคนจะมีตัววิ่งตัวดับเป็นของตัวเองนะฮะ ถ้าสมมติว่า คนหนึ่ง แอดทำไปแล้วมันดับเขาจะขอเป็นเอ้ยแอดขอเพิ่มอีกหน่อยนะอีกคนหนึ่งที่เขาชอบตัวเนี้ยนะครับ พอแอดลงให้ลงอีกสูตรหนึ่งแล้วไปดูตามอีกสูตรหนึ่งนะมันเดี๋ยวมันจะเขว นะฮะ ใครที่มีสูตรของตัวเองก็ตามสูตรของตัวเองไปดูประกอบเฉยๆว่าเฮ้ยสูตรนี้มันเป็นแบบนี้นะมันได้อย่างนี้นะ นะฮะโชคมันอยู่ที่ตัวเรานะฮะเราต้องมีจุดยืนเป็นของตัวเองนะครับ อ่ะในงวดที่ผ่านมานะฮะจากสถิตินะฮะ3งวดล่าสุด3งวดล่าสุดจริงๆแล้วมันเข้าเยอะกว่านี้นะสมาชิกลองเช็คกลับไปดูได้มันเข้าเยอะกว่านี้แต่ แอดทำมาเพราะว่าจะให้มันตัวใหญ่นะครับเพราะว่า ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะทำเยอะ เยอะเพราะว่าอยากจะให้รู้ว่ามันเข้าเยอะนะแต่เดี๋ยวนี้แอดไม่ค่อยแคร์ละไม่ซีเรียสละนะฮะอาจจะทำตัวใหญ่ๆสัก3งวดและงวดที่4นะครับเป็นงวดที่ทำใหม่นะครับมันจะได้ตัวโตๆนะฮะสมาชิก เขาเรียกอะไรอ่ะ <laughs> ต้องใช้คำว่าอะไร <laughs> สมาชิก สาวน้อยนะฮะสาวน้อยสมาชิกสาวน้อยเขาอาจจะ สายตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะก็เลยต้อง เขียนตัวใหญ่ๆหน่อยหรือบางท่านที่มีปัญหาทางด้านสายตาเนี่ยเราต้อง ทำให้เขาก่อนนะฮะสำหรับ บุคคลใดที่สายตาดีนะครับมันไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเชื่อได้นะครับ ว่า ถ้าแอดทำแบบนี้เดี๋ยวสมาชิกก็จะไปคำนวณสูตรตามเองนะฮะแอดก็เลยคิดว่าทำมา3สูตรพอ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่73นะครับในงวดนี้ งวดที่แล้วได้4กับ3นะฮะออก73สูตรเนี่ยโคตรง่ายเลย <laughs> สูตรนี้ง่ายจริงๆนะสมาชิก ง่ายไหม ใช้แค่รางวัลที่1นะใช้หลักพัน1ครั้งแล้วก็หลักร้อย1ครั้งหลักหน่วย2ครั้งบวก7คงที่ตัวที่2บวก9นะครับก็จะมีประมาณนี้5บวก8เท่ากับ13 5บวก8เท่ากับ13นะ3 3เป็น9 3 3เป็น6 6 3เป็น9 9บวก7เท่ากับ16 6บวก9เท่ากับ15นะครับ โอเคไหม อันนี้6 5 11บวก1 1บวก8เท่ากับ9 9บวก7ก็6นะครับในงวดวันที่1/4/66 6กับ5นะครับ ถ้าใครตามมาถึงสูตรนี้แล้วหรือว่าใครดูมาถึงสูตรนี้แล้วจะรู้ว่าตัวไหนเป็นตัวชนนะ จริงไหม นะครับแต่ถ้าใครดู ไม่ดูคลิปนะฮะก็จะไม่เข้าใจนะครับเพราะว่า เฮ้ยทำไมมันมีหลายสูตรเนี่ยทำไมมันมีหลายสูตรเนี่ย ก็คุณไม่เคยเข้าไปดูเลยไงนะฮะ <laughs> จะรู้ได้ไงล่ะนะฮะในหลายๆสูตรมันอาจจะมีตัวชนอยู่ก็ได้ นะฮะสำหรับใครที่ไม่เข้าใจเราก็ปล่อยเข้าไปนะฮะใครที่เข้าใจก็ตามกันต่อนะครับ <laughs> แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยแคร์แล้วอะนะฮะ แคร์มากก็ไม่ดีคิดเอง หน้าครั้งที่2นะครับ800นะครับท้ายครั้งที่1ก็คือ355นะฮะ แล้วก็ท้ายครั้งที่2ก็คือ544นะครับ ไม่ได้หยิ่งนะแต่ว่าพูดถึงว่า สำหรับมันเป็นแค่สมาชิกบางท่านไง เข้ามาใหม่แล้วก็โวยวายนู่นนี่นั่นเงี้ย บางทีอาจจะไม่ใช่สมาชิกที่อยากจะมาดูเราหรอกเป็นช่องอื่นที่มาป่วนมากกว่า <laughs> ตั้งแต่แอด เปิดกลุ่มไลน์ที่ ไม่ต้องจ่ายตังค์เนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีดราม่าเกิดขึ้นเลยเกิดนะฮะ2บวก3เท่ากับ5นะครับ5บวก0เท่ากับ5 5บวก5เท่ากับ10บวก5ได้0 0บวก4เท่ากับ4 4บวก2เท่ากับ6 6บวก8เท่ากับ14ถูกไหม2 3 5 5 5 10 10 0เท่ากับ4 4บวก2เท่ากับ6นะครับก็จะได้6และ4อ่ะ6 5 6 4นะครับ สูตรคำนวณนะฮะก็จะได้ตามนี้เลยนะฮะสำหรับใครที่ชอบตัวชนก็ ไปที่6แล้วกันนะฮะแต่ว่าถ้าใครไม่ชอบตัวชน ก็อยู่ที่54แล้วก็54มันมีตัวชนด้วยนะสมาชิก มันมีสูตรที่ชน54ด้วยนะ พูดไปทำไปเล่นไป4554อ่ะ แต่ว่า54อ่ะ <laughs> แอดไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ 66นะครับ64 56แล้วก็54วงไว้ให้ก่อนเลยไหมเนี่ยนะฮะ <laughs> ชุดใหม่มันชนกันเห็นไหม เนี่ย65วงไว้ก่อนนะมันจะออกตัวนี้ <laughs> เพราะแอดกรอกมาเยอะนะฮะแอดกรอกมาเยอะ นะฮะในงวดวันที่ 1/4 นะฮะแอดกรอกมาเยอะกรอกมายังไงนะครับก็กรอกมา10ใบพอนะในงวดที่แล้วกรอก84ไป15ใบสะอึกนิดนึง <laughs> เอาเท่าเดิมตัวเองดีกว่านะครับไม่โลภนะฮะเอา10ใบดีกว่า10ใบเพียวๆนะครับ สำหรับชุดนี้นะฮะ สำหรับสมาชิกท่านใดที่ขอ3ตัวบนนะฮะ กติกาของเรามันมีอยู่แล้วนะครับ3ตัวบนเดี๋ยวเราจะไปคำนวณกันท้ายงวดนะครับก็คือในส่วนของวันที่28 29 30เดี๋ยวเราจะไปสรุปกันว่าเฮ้ยตัวชนมันมีอะไรบ้างนะครับตัวชนมันมีตัวไหนบ้างที่เด่นๆแล้วก็ที่มาแรงนะครับเพราะว่ามาแรงมันจะมีมาแรง2ช่วงคือมาแรงในช่วงต้นนะครับแล้วก็ไปแผ่วตอนปลายนะครับเพราะว่ามันมีตัวตัดตัวดับอะไรที่มันเข้มข้นกันมากขึ้นนะครับแต่ถ้า ตัวเด่นในท้ายงวดเนี่ยส่วนมากมันก็จะเป็นมันอาจจะชนกับเลขดังเขานะฮะหรืออาจจะชนกับอาจารย์ท่านอื่นหลายๆท่านนะครับ แล้วก็อาจจะมีชุดที่ เราควรจะประเมินนิดนึงว่า มันสวยนะแต่มันทำเงินไม่ได้อะไรประมาณเนี้ย <laughs> หรือว่ามันสวยตามที่เราชอบนะครับมันอาจจะเป็นเหมือนแมนยูนะฮะชอบได้แต่ไม่ควรเล่นอะไรประมาณเนี้ย <laughs> ยอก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  โอ้ยเนาะ <laughs> เลยเธอไปเรื่อยเลยอ่ะนะครับก็สรุปตามนี้นะครับตัวชนนะฮะในที่นี้ถ้าไม่ใช่ศูนย์ ใครที่ชอบศูนย์ตัดศูนย์ออกก่อนนะครับแอดขอพูด เรื่องที่ไม่มีศูนย์ก่อนนะฮะใครที่ชอบใครที่ไม่ชอบศูนย์นะครับ56 24เป็นชุดที่แรงที่สุดณตอนนี้56กับ24 56 65 24เนี่ย เป็นชุดที่แรงที่สุดนะตอนนี้แต่ถ้าเป็นชุดติดศูนย์ก็จะมี02 05อยู่2ตัวนะ02กับ05ที่มาแรงที่สุดในตอนนี้ อ่ะสรุปไว้ให้ก่อนนะ เดี๋ยวช่วงปลายงวดเดี๋ยวแอดมาสรุปให้อีกทีนะฮะ ครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแอดด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ